นี่มายามบ่วงนะคะ นี่ตัวแรกเลยละ ตัวแรกอยู่ในถุงยามนะพี่เอ ตัวที่สองนะคะ ตัวงามบ่ ตัวงามอยู่เด้อค่ะหนู ตัวที่สอง นี่ตัวที่สามนะคะ แสดงว่าติดแต่ไอ้นั่นแล้ว ติดแต่โดนแล้ว จนอยู่อิงติ่ง ตัวที่สี่เด้อค่ะ หนูมีแต่ตัวงามๆ เลย ตัวที่สี่ เด่นแนวๆ แนวๆ อยู่ ตัวที่ห้ามาแล้วค่ะ ติดใหม่ๆ ล่าสุด แล่นตำปึ๊กบนนึง แล่นตำเมื่อกี้เลยนี่ อันนี้บ่วงยามมาแล้วประมาณจัก 30 กว่าหลังนะคะ อันนี้เราตัดเฉพาะที่ได้หนู ขาดไปแล้ว เรียบร้อย ลวดขาด บ่ได้ซ้ำตัวนี้ นับหาใหม่เด้อค่ะ เอา เพราะว่าตัวเมื่อกี้มันขาด บ่ได้ซ้ำ เอา ตัวงามอยู่เด้อค่ะ นับหาใหม่ อันนี้ต่อๆ กันเลยเด้อค่ะ นี่ตัวที่หก อันนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ใกล้ๆ กันเลย นำๆ เลย ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่แปดนะคะ ตัวที่แปด อันนี้ต่อกันจากตัวที่แปดเลยนะคะ บ่วงดีดแต่ว่าบ่ติด บ่วงดีดแต่ว่าบ่ติด เดี๋ยวไปไล่ต่อเบิ่ง อันเสียงวีบวีบวับวับแล้วแม่นหมดแล้วนะ นี่ตัวที่เก้าแล้วค่ะ ยามมาแล้วประมาณจักอันอยู่นี่
50
ประมาณ 50 แล้วค่ะ เก้าตัวแล้ว บ่แม่นเอ มันดีดซื่อๆ อันนี้ดีดแต่บ่มีโตแล้วค่ะ ดีดเหี่ยดีดแฮงเด้อ ดีดซื่อๆ บ่ได้โต ตอนนี้ยามแล้วประมาณ 50-60 เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่นะคะว่า บ่วง 300 กว่าหลังสิได้หนูจักตัว เอาพอส่ำนี้ล่ะคลิปมื้อนี้